วันนี้ยินจะพาไปกินของอร่อยงานเทศกาลถนนอาหารตรุษจีนศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีจ้า
เราใส่ถุงหิ้วให้ใช่ไหม
สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง YinFinFood นะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนนะคะมาเดินชมงานเทศกาลอาหารตรุษจีนค่ะทุกคนค่ะไชน่าทาวน์อุดรธานีนะคะ จัดขึ้นวันที่ 10 ถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินชมข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้างและน่าสนใจนะคะ ทุกคนไปเลยจ้า อันนี้คือเราอยู่โซนทางเข้าตลาดหนองบัวนะคะ นี่เลย เดินเข้ามาเราก็จะเจอแบบประตูซุ้มโคมไฟ
วันวาเลนไทน์แล้วนะคะดังนั้นก็ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์น้องๆนะคะ
ว้า ว
ที่ยังไม่มีที่เรียนนะคะจบม.6 แล้วจบปวชแล้วจบปวสแล้ว
นี่อันนี้เป็นทีมคณะเองกออุดรนะคะ
ยังไม่มีที่เรียนต่อระดับปริญญาตรีนะคะ ขอเชิญชวนเลยนะคะ
ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะแสดงวันไหนนะเนี่ย
ระดับปริญญาตรีนะคะ ซึ่งเราเป็นวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกในจังหวัดอุดรธานีนะคะ เปิดสอนมาแล้วกว่า 26 ปี และก็ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 27 แล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะสมัครเรียนระดับปริญญาตรีติดต่อเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะคะวันนี้
ตอนนี้เราเดินมาที่ต้นซอยนะคะเริ่มจาก
เรานำโบรชัวร์มาแจกนะคะเพื่อประชาสัมพันธ์หลักสูตรเราเปิดสอนทั้งหมด
เส้นตลาดหนองบัวนะว้าวน่ากินมาก
4 คณะด้วยกันทุกคณะทุกสาขาวิชาสมัครเรียนวันนี้ถึง
อันนี้เป็น บาร์บีคิว
14 กุมภาพันธ์หรือวันวาเลนไทน์พรุ่งนี้ค่ะรับฟรีนะคะ
ไม้เท่าไหร่คะแบบนี้ ใหญ่มากดูสิ
iPad ท่านละ
แบบเนื้อ
1 เครื่องนะคะ หรือว่าโน้ตบุ๊ก 1เครื่อง
บิ๊กบึ้มมาก
หรือว่าเงินสด 10,000 บาท เลือกรับอย่างใดอย่างหนึ่งสมัครเรียนกับวิทยาลัยสากลได้แน่นอนส่วนวันนี้นะคะเรามีของมาแจกนะคะ
บาร์บีคิวมีหมูมีไก่นะคะไม้ละ 20 บาท ปิ้งไก่น้อยในตำนานอร่อยมากแบบนี้
ไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกนะคะกระเป๋าปากกาหรือว่าสมุด
ปกติขายที่ไหนคะ
ขายอยู่ที่นี่แหละค่ะ
แจกฟรีนะคะไม่มีข้อจำกัดหรือว่าไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ
แล้วก็ ตลาดเมืองทอง
เพียงแค่นำโบรชัวร์นะคะที่อาจารย์ด้านหน้าแจกอยู่นี้นะคะไปรับของที่ระลึกด้านในค่ะเป็นบูธของวิทยาลัยสรรพากรอยู่ตรงข้ามฝั่งซ้ายมือนะคะ
โอ้ ขอบอกว่าปิ้งไก่น้อยแบบนี้อร่อยมากนะทุกคน เกิดว่าใครเจอรีบซื้อกินเลยกับข้าวเหนียวร้อนๆเด็ดมาก
ก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ข่าว
อุ๊ยอันนี้มะเขือเทศ
สมัครเรียนต่อระดับปริญญาตรี
อันนี้คือชอบมากอันนี้เคยซื้อไปให้ลูกกินนะทีละแบบ
ได้ค่ะ
2 โลทุกคน 3-4 วันเด็กๆกินแบบ
ระดับเยี่ยมนะคะหรือว่าจะเป็น
กินเล่นเป็นผลไม้เลยอร่อยมาก
10,000 บาท
วันนี้ขายโลเท่าไหร่คะ
สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียด
โลละ 160
โลละ 160 บาท
เพิ่มเติมได้ค่ะ
มีหลากหลายสายพันธุ์นะทุกคน จะบอกว่ามันไม่ได้แย่นะรสชาติแบบ
พรุ่งนี้รับ
ทุก ถ้าสมมุติว่าเราคิดถึงมะเขือเทศอะ
10,000 บาท
ว่าทุกคนจะแบบว่าเอ้ยกินยากอะไรอย่างเงี้ย แต่อยากให้ทุกคนลองอันนี้ก็คือเป็นสายพันธุ์ใหม่นะคะ ทานง่ายมากยิ่งแช่เย็นๆเนาะจะหวาน นี่มันเป็นมะเขือเทศออร์แกนิกนะคะ อันนี้พันธุ์อะไรคะ
ไอเชอร์รี่ค่ะ เชอร์รี่ดำ
เอาช็อกโกแลตไหมใช่ไหม
ช็อกโกแลตจะเป็นสีน้ำตาล
อ๋ออุ้ยอันนี้เอออันนี้ยังไม่เคยลองแต่อันเนี้ยอร่อยหวานช็อกโกแลตอันเนี้ยค่ะ
จ้ะ
สีแดงก็อร่อยลูกสาวชอบอร่อยทุกสีจริงๆ ทุกคนไม่ต้องจิ้มพริกเกลือเลยก็สามารถกินเล่นได้เลยนะคะลองดูนะเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากลองก็สามารถซื้อกล่องเล็กไปทานก็ได้50 บาทเดี๋ยวลองดูถ้าเกิดว่าชอบแล้วจะติดใจมาซื้อเป็นโลได้เลยค่ะ แกงเส้นโครงไก่ อุ้ยนี่เป็นเส้นคล้ายๆแบบว่าก๋วยจั๊บลาวใช่ไหมคะ
จับยวน
ก๋วยจั๊บยวน <laughs> อ๋อนั่นจะเป็นเฝอเนาะอันนี้จะเป็นเส้นก๋วยจั๊บยวนที่แบบว่าเส้นไม่ได้แบบไม่ได้อืดๆมากแบบ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเส้นสด
อ่าอันนี้เป็นเส้นสดนะ ต่อด้วยขนมปังปาเต้นะคะอันนี้เป็นขนมปาเต้ลาว แบบนี้ อ้าวทำไมว่าเวียดนามเวียดนามหรือลาว <laughs> อ๋อที่จริงแล้วต้นตำรับเขาเป็นเวียดนามเหรอคะ
เวียดนามค่ะเวียดนามค่ะ ก้ำกึ่ง
อืมของลาวก็มีของเวียดนามก็มีคล้ายๆกัน
คล้ายๆคล้ายๆกันค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าเคยไปซื้อที่ลาวอ่ะอันนี้จะเป็นน้ำเป็นตับใช่ไหมคะอันนี้ก็ตับเหรอ
ตับ ใช่ค่ะอันนี้ก็ ตับเหมือนกันค่ะ
อืมเมื่อก่อนที่ไปดิวตี้ฟรีอ่ะจะเป็นแบบ
ค่ะแต่ว่าแป้งจะไม่เหมือนกัน
ดำๆเป็นตับดำๆเลย
อันนี้จะกรอบนอกนุ่มในของเราจะเป็นเหนียวเหนียว
แข็งเนาะพี่เนาะ
ใช่อ่ะใช่
แบบนี้ขายยังไงคะ
ชิ้นละ 45ค่ะ
อู้ไม่ได้แพงนะทุกคนใหญ่บึ้มแบบอิ่มเลย ก็คืออันนี้ก็จะมีไส้แบบว่าหมูยอแล้วก็
ผักดองค่ะ
ผักดองนี้ก็จะเป็นมะละกอเหรอคะหรือ
มะละกอกับแครอทค่ะ
อ๋อ หมูหยองก็มีผัก
หยองแฮมมีพริกต้ม
เพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนี่นะคะ ขนมปังปาเต้ สามารถ มาซื้อไปทานได้น่ากินน่ากินน่ากิน เนื้อหมูแดดเดียว ทอดสดๆหลังร้านเลยค่ะ
ลมไหมคะ ค่ะทานสดหน้าร้านได้นะคะ เป็นตัวก็มีค่ะ ยำหอยนางรม 100 บาทยำฟรีนะคะ
หอยนางรม <laughs>
ตัวแกะให้ใหม่ๆสดๆเลยค่ะ
ภัทรวดีขนมครกนะคะ อันนี้เป็นขนมครกโบราณ มีไส้ ฟักทองไส้ ข้าวโพด
ทองข้าวโพดแล้วก็หอมจ้า
เดินมาหอมทุเรียนมากเลยค่ะ ทุเรียนถ้าเกิดว่าน้องผิงอันมาเนี่ยก็จะสะกิดแม่แหละ ตอนนี้ก็เงียบเหงานิดนึงเพราะว่า ไม่ได้เปิดเพลงนะคะ ครัวต้นหอมสุกี้ สุกี้ทำสดทุกจานเลยนะคะ เนี่ยทำสดหลังร้านเห็นไหมผัด สวัสดีค่ะ อุ้ยไม่แพงนะมีแจ่วฮ้อนด้วยทุกคนเริ่มต้น70 บาทนะคะ แจ่วฮ้อนแห้ง หมูไก่เริ่มต้น60 บาท ตำบักหุ่งแซ่บๆก็มีจ้า ส้มตำนัวๆนะคะส้มตำนัวๆร้านส้มตำรสเด็ดคุณไก่ ใช่ไหมคะ นี่มีตำเส้นเล็กปลาร้าด้วยนะคะนี่มาลองกันได้เดินมาก็คือแบบว่ากลิ่นปลาร้าหอมเตะจมูกเลย มีตำป่าหมูยอแล้วก็ทะเลรวมด้วยเป็น signature ของทางร้านนะคะ ตำลาวเริ่มต้น40 บาท ต่อมาเป็นขนมหวานค่ะขนมหวานเบเกอรี่นะคะบราวนี่โดนัท น่าทานน่าทาน เบเกอรี่บ้านคุณยาย เตี๋ยวแห้งค่ะเตี๋ยวแห้ง ไมโลรถโรงเรียนก็มานะคะ อันนี้ขนมจีนเจ้าเก่าเจ้าเดิมคนเดิมคนดีถนนคนเดินจ้ะ น้ำเข้มข้นมากหอมมากเลยแล้วก็มีผักสดให้นะคะ ชุดละ50 บาท
Signature วันนี้ก้อยเสือคั่วนะ
ก้อยเสือคั่วมาอีกแล้วจ้า
เดินผ่านอย่างเดียวเสียดายแทนนะ เชิญชิมก่อนได้นะครับ
ย่างสดๆเสือร้องไห้ย่างสดๆ
ไม่อร่อยคายคืนได้ทันที เสือร้องไห้ย่างคอหมูย่าง ribeye ย่าง น้ำตกเนื้อน้ำตกหมูลาบก้อยซอยจุก้อยตับหวานยำผ้าขี้ริ้ว
น้ำลายไหล
เมนูพิเศษวันนี้นะครับ
signature ของร้านนี้นะคือค่ะก็คือก้อยเสือคั่วเนาะพี่เนาะ
เนื้อพิคันย่างนะครับ เสือร้องไห้ย่างคอหมูย่าง ribeye ย่างน้ำตกเนื้อน้ำตกหมู
อันนี้เราเคยมารีวิวแล้ว เจ้าเก่าเจ้าเดิมคนเดิมคนดีอีกแล้วถนนคนเดินจ้า
ก้อยซอยจุก้อยตับหวาน เชิญชิมก่อนได้นะไม่อร่อยคายคืนได้ทันที
บีเฟชยูดีนะคะย่างเสือร้องไห้
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวีเฟสยูดีมาแล้ววันนี้
มีหลายไซส์นะเริ่มต้นจากไซส์
ไม่ว่าจะเป็นเสือร้องไห้ย่างหมูย่าง ribeye ย่างน้ำตกเนื้อน้ำตกหมู
S 100 บาทนะคะ ดูดีดูดีดูดี
ลาบก้อยซอยจุหรือจะเป็นก้อยตับหวานยำผ้าขี้ริ้วนะครับ signature วันนี้ก้อยเสือคั่วนะ
signature ก้อยเสือคั่ว งานนี้นะคะที่ศาลเจ้าก็ จัดวันที่ 10 ถึงวันที่ 16 แล้วจะมีถนน ตรุษจีนอีกไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีนะคะ จะจัดขึ้นที่ แยกทุ่งศรีเมืองปลาสลิดน่ากินมาก มีไข่ปลาสลิดทอดใหม่ๆขีดละ50 บาท
ไข่ปลาปลาทูทอดกรอบไร้ก้าง
อุ้ยน่ากินน่ากินน่ากิน ถ้าใครไม่ชอบแบบว่าทอดเองเนาะน้ำมันกระเด็นอย่างเงี้ย คุณป้ามีทอดให้แล้วเรียบร้อย พร้อมทานเลยปลาสลิดไม่แพงนะทุกคนปลาสลิดแดดเดียวทำใหม่ๆนะคะ ไม่เค็ม รสชาติพอดีทานนะคะ กิโลละ300 บาทจ้า ปกติแล้วขายที่ไหนคะ
อยู่ที่สุพรรณจ้ะ
โอ้มาจากต่างจังหวัด
จ้ามาจากสุพรรณมาค่ายที่งานกุ้งนี่แล้วก็มานี่
อ๋อค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มาที่ศาลเจ้านะ มีอีกสาขาหนึ่งก็คือตอนนี้อยู่ที่งานเกษตรเนาะ งานเกษตรอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองนะคะ ถึงวันที่เท่าไหร่นะ14หรือเปล่าคะ
15
15เนาะ แต่อยู่นี่ก็คือ16ถึงวันที่16นะคะ สามารถมาเลือกซื้อได้เลย อ๋อนอกจากมีปลาสลิดแล้วยังมีปลาแรดนะ ขออนุญาตนะคะ
ย่างโคขุน10 บาทครับไส้กรอกเนื้อวากิว10
อันนี้คือ
แหนมเนื้อโค
บาทครับ
แหนมเนื้อ
ขุนค่ะ โคขุน
แหนมเนื้อโคขุนโอ้ ทำสดๆหลังร้านแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่า
ทำใหม่ๆเลย
ย่างโคขุน10 บาทครับไส้กรอกเนื้อวากิว10 บาทครับ
อ๋ออันนี้แต่อันนี้เป็นไส้กรอกเนื้อเหรอคะ
อันนี้เป็นไส้กรอกเนื้อเป็นวากิว
โอ้โห
วากิวค่ะ นี่ อันนี้ย่างแล้ว
ชิมได้เลยครับ
ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะมีแต่แบบว่าเป็นหมูสับเป็นมันอย่างนี้เนาะแต่อันนี้เราสามารถทำเป็นแบบเนื้อวากิวได้เลยอ่ะพรีเมียมมาก
ใช่ เอาเนื้อวากิวมาทำใช่ แล้วก็เรียกว่าอะไรนะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใส่ข้าว ไม่ใส่วุ้นเส้น เป็นของมุสลิมนะคะ อาหารมุสลิม
อ๋อ
เป็นของมุสลิม ดังนั้นก็คือมุสลิมทานได้เลย
ย่างโคขุน10บาทครับไส้กรอกเนื้อวากิว10
มุสลิมทานได้นะคะอันนี้อะไรนะคะ
บาทเลยครับ
เป็นแหนมเนื้อ
แหนม
ถ้าอีสานเขาเรียกอะไรส้มเนื้อ
เนื้อโคขุนอาส้มอ๋อแต่ว่าใช้เป็นเนื้อโคขุน
จ้า
ย่างโคขุน 10 บาทครับไส้กรอกเนื้อวากิว 10 บาทครับ
นะคะ อันนี้ให้ฟรีเหรอคะ ให้ชิม <laughs> ขอบพระคุณค่ะ ทุกคนเนื้อโคขุน
เลือกได้เลยครับพี่10 บาททุกอย่างครับ
ชื่อว่าร้านเนื้อโคขุนย่างนะคะ สามารถมาอุดหนุนได้นะ ทุกคนเป็นฮาลาลนะคะ มุสลิมทานได้ค่ะ
ข้าวเหนียวไหมครับ
แหนมนี่ก็ปุก10 บาทนะ
แหนมกระปุก10 บาทถูกมาก
10 บาท จ้ะ
แต่ว่าทานดิบได้นะเนื้ออย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่กล้า <laughs> ยังไม่กล้ากินดิบเอาไปอบก็ได้นะทุกคนถ้าเกิดว่า
อบได้
อันนี้พี่ให้มาขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมดูค่ะ ถ้าเกิดอร่อยเดี๋ยวซื้อไปฝากลูก วิอร่อย อร่อยอร่อย รสชาติกำลังดีนะ ไม่เค็ม เปรี้ยวกำลังดีค่ะทุกคน
กดติดตามเพจปู่ย่าไนท์มาร์เก็ต ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจปู่ย่าไนท์มาร์เก็ต
อร่อย
จะเป็นเพจจาก Facebook
ไปต่อไปต่อ
พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ
อันนี้ ไอศครีม homemade นะคะ
พิมพ์ภาษาอังกฤษนะคะ
เป็นหน้าผลไม้
โค้ชชื่อ
กรีกโยเกิร์ตก็มาค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอกดติดตามนะคะเพจตลาดปู่ย่าไนท์มาร์เก็ตนะคะ พิมพ์ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะน้องเนส
กรีกโยเกิร์ตหน้าผลไม้ เริ่มต้น69 บาทนะคะ
PUYANIGHTMARKET
โคขุนย่า
ใครกดติดตามวิ่งมาด้านหน้าได้เลยนะคะ
ไม้ละ 10 บาท
รับไปเลยนะคะ gift voucher นะคะ สามารถ ซื้อของในตลาดปู่ย่าไนท์มาร์เก็ตนะคะ เป็นบัตรแทนเงินสดได้เลยนะคะ ซื้อได้ทุกร้านเลย
อร่อยแต่ว่า ถ้าจะให้ดีต้องลอกหนังข้างนอกออกนะเพราะว่ามัน
เลยค่ะ
อาจจะเป็นแบบว่าเขาใช้อะไรทำอ่ะไส้เหรอ
ไส้กรอก
ข้างหลัง แต่ว่าเนื้อข้างในอร่อยนะคะ ข้างนอกอาจจะแบบว่าเป็น หนังเหนียวๆหน่อย กลัวติดคอเด็ก ว้าวไปยิ้มมาแล้ว
เอาหมดไปด้วยนะคะ กดติดตามนะคะปู่ย่าไนท์มาร์เก็ตได้นะคะ แต่ gift voucher ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณไม่ถึง10แล้ว ใช่ค่ะ
ขนมเบื้อง ไทยนาดานะคะ อันนี้มีขาย
ใครอยากได้ gift voucher นะคะเป็นบัตรแทนเงินสดสามารถซื้อของในตลาดปู่ย่าไนท์มาร์เก็ตนะคะสามารถที่จะกดติดตามได้นะคะในเพจปู่ย่าไนท์มาร์เก็ตนะคะ
ที่ถนนคนเดินวันศุกร์วันเสาร์นะเจ้าเก่า อร่อยมากชิ้นละ 10 บาท ถ้าเกิดว่าวันธรรมดาก็จะขายที่หน้า
เป็นภาษาอังกฤษนะคะ PUYANIGHTMARKET นะคะ
เซเว่นอุดรคริสเตียนนะคะ <laughs> ใช่ไหมคะจำได
ขอบคุณค่
้
คนเดินด้วยค่ะ
ะ
จ้า ศุกร์เสาร์เจอกันที่ถนนคนเดินนะคะทำสดใหม่แบบนี้เลยทุกคน
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้
ร้อนๆอร่อยมาก
ข้างในก็คือจะเป็นไส้มะพร้าวนะคะ
กี่ใบแล้วนะคะเหลือแค่ไม่กี่ใบแล้วนะคะ
ดูดิเขาใส่มะพร้าวแบบนี้เลยอ่ะมะพร้าวขูดนะ
กดติดตามหรือยังคะ โอเค
ไอ้สีส้มๆนี้ก็เป็นมะพร้าวขูดใช่ไหมคะ
เป็นมะพร้าวขูดแล้วก็ผัดใส่เครื่องนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จะมีรากผักชีแล้วก็หัวหอมแล้วก็พริกไทยค่ะ
เขาเรียกไส้เค็มนี่ดูไส้จุกๆเลย 10 บาทไม่ได้แพงนะอร่อยมากแล้วหากินยาก
ตอนนี้เหลืออยู่ 5 ใบ
เป็นแป้งถั่วเขียวนะคะ
มาก น่าจะมีร้านเดียว
ใช่ค่ะ
ในอุดรเลยนะ ในประเทศไทยหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
<laughs> แป้งนี่ทำจากถั่วเขียวใช่ไหมคะ
ตอนนี้เหลืออยู่3 ท่านนะคะเหลือ 3 ท่านนะคะ
เพื่อสุขภาพนะทุกคนไม่ได้แบบว่าเห็นเป็นขนม แบบนี้แล้วจะแบบทานแล้วอ้วนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช
เหลื่อ2ท่านค่ะ
ไม่ใช่
ใครอยากได้ง่ายๆตรงนี้นะคะ บัตรแทนเงินสดเลยนะคะ ซื้อของในตลาดปู่ย่าไนท์มาร์เก็ตนะคะขอบคุณ
หวานแบบ พอดีพอดีเลย
ค่ะ
ค่ะ
ไม่หวานมาก
ใช่ใช่
อ้าวเหลื
ลูกชายชอบอันเนี้ย
ออีก 2เล่นกลหรือเปล่า
ค่ะ
จัดมาค่ะ
ไม่หมดสักที
นะคะ
ส้มสด น้ำส้มสดขวดเบอเริ่มเลย20 บาท
เหลือ 2ท่านนะคะ
ป้า
เหลือ2ท่านแล้ว ใครจะได้เป็นผู้โชคดี2ท่านสุดท้าย
<laughs> อุ้ยไม่เห็นไม่เห็น <laughs>
ง่ายๆนะคะ กดติดตามเพจปู่ย่า
ค่ะข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ
ปิ้งนะ
ไนท์มาร์เก็ต
ไก่ปิ้ง
คะหมูปิ้งไก่
นะคะ
ค่ะ
ปิ้งอุ้ยไก่ปิ้งน่ากินมากค่ะ
ขอบคุณค่ะเหลือท่านสุดท้ายค่ะ
ไก่ปิ้งน่ากินมากร้อนๆเลยข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ
เหลือคูปองสุดท้ายในรอบนี้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเราแจกทั้งเสื้อทั้งคูปองด้วยนะคะ
ตอนนี้เราเดินมาถึงหน้ามูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าแล้วนะคะ งานก็เรื่อยๆนะถ้าเกิดว่าใครอยาก
ขอบคุณค่ะหมดแล้วนะคะ
จะ
รอบนี้เราหมดแล้วนะคะ
เดินเข้าไปเล่นในศาลเจ้าเขาก็น่าจะมีงาน
เดี๋ยวยัง เราจะแจกอีกนะคะ หลังจากการแสดงของน้องๆวง
แล้วก็มีให้กราบไหว้นะคะข้างในนะ ถ้าใครหิวเราก็เดินออกมาที่ถนนอาหารได้
นะคะ น้องๆลูกหลานชาวจังหวัดอุดรธานีนะคะ จะมา
ข้าวหลามข้าวหลามข้าวหลาม
ความ
ข้าวจี่ร้อนๆนะคะข้าวจี่10 บาท
ใครที่อยากจะ
ข้าวจี่ทาไข่แซ่บเด้อ
มา น้องๆได้
อันนี้เป็นข้าวเหนียวก่ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ข้าวเหนียวก่ำหรือข้าวเหนียวม่วงนะทุกคน มีทั้งเป็นข้าวจี่แล้วก็ข้าวหลามนะคะ ส้มตำแซ่บๆส้มตำแม่อ้วนโคกแตกตำจนโคกแตก <laughs> อุ้ยมีเส้นแบบหลวงพระบางด้วยเห็นไหมเนี่ย
มีค่ะส้มตำแม่อ้วนนะคะ
นี่เห็นไหมเส้นแบนๆเขาเรียกว่าตำหลวงพระบางนะคะ
หลวงพระบางมีส้มตำเลยค่ะ
ปกติแล้วขายที่ถนนอันนี้ตลอดใช่ไหมคะศาลเจ้ามาร์เก็ตเนาะเอ้ยปู่ย่ามาร์เก็ต วันนี้ ก็มาขายที่ ถนนตรุษจีนนะคะ ตอนนี้หมดไป1โซนแล้วทีนี้เราจะเดินวนกลับอีกโซนหนึ่งนะนี่ อันนี้เป็นคุกกี้ soft cookie ก็คือแบบว่า คุกกี้ homemade คุกกี้ homemade นะคะทานแล้วไม่อ้วนนะทุกคนดูสิ ชิ้นใหญ่มาก น่ากินอ่ะ ก็คือน่าจะเป็นแบบคุกกี้เพื่อสุขภาพนะคะ ซูชิซามูไร เริ่มต้น10 บาท สตรอเบอรี่โอ้กล่อง130ลูกใหญ่มาก ใหญ่มากทุกคนดูดิ อุ้ยถ้าเกิดว่าอยู่ในห้างเนี่ยขายน่าจะประมาณกล่องละ350ทับทิมสยามหาทานยากนะคะเป็นทับทิมเนื้อสีแดงนะ
ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะก็สามารถที่จะเข้ามา
ของดีจากนครศรีธรรมราชเลย
ซื้ออาหารในตลาดปู่ย่าไนท์มาร์เก็ตของเราได้นะคะ มีทั้งของคาวของหวานเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นๆ มีโฟมด้วย พี่เล็กมา รู้สึกว่าตั้งแต่มีงานที่ตลาดปู่ย่านี่รู้สึกว่า
ติมหลอดโบราณ ไอติมหลอดโบราณนะคะ
ชิมก่อนไหมครับ
อันนี้จอ
ก็แต่ว่าที่นี่นะคะอาหารก็
ร้านลำไยไหมก็มานะคะ เป็นน้ำลำไยสดกินแล้วสดชื่นมาก
ส้มตำขนมจีน ขนม
เอา
ข้าวเหนียวหม้อทอด
ใช่ค่ะ มีหลากหลายรสชาติเลยนะคะอยู่ตรงด้านนู้นนะคะท่านไหนที่อยากได้ไปเอามาทานกับ น้ำเก๊กฮวยนะคะก็สามารถ
ที่คุยมีฟอง
ต้องบอกว่าอุดรเนี่ยก็คือเศรษฐกิจดีมากนะคะ
แวะกันไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันได้นะคะ
ทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ตลาดแล้วก็ร้านค้า
แล้วก็ใครนะคะที่มาเดินในตลาดปู่ย่าในมาร์เก็ตแล้วนะคะ
ร้านข้าวร้านอะไรเนี่ย
อยากจะไปไหว้ขอพรนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปไหว้ขอพรได้ที่ศาลเจ้าปู่ย่าด้านในนะคะ
คือ เยอะมาก มีงานตลอดนะคะ
แล้วก็
ค่ะ
ไปเดินในสวนมังกร
ถ้ำ
ขาวด้วย
ว้าเขาบอกว่าข้างในมีสวนมังกร
อ๋อถ้ำ
เดิน
อ๋อนึกว่า
มี
สวนมังกรขาว
อย่างนั้นนะ
ถ้ำมังกรด้วยที่เขาสร้างใหม่นะคะข้างในนะ
ก่อนแล้วค่อยมาตักไข่ไง เราต้องไปลูบ
อ๋อ
อุ้ย
ท้องมังกรก่อนรับความโชคดีนะคะไปลอดท้องมังกรก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นทองม้วนสด
แล้วก็
ที่นี่มีสิ่งสักการะเยอะมากๆเลย
นะคะทำสดๆเลย ขออนุญาตนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะทุกคน
เขียวๆก็คือเป็นรสใบเตยนะคะ
ของ
อุ้ยข้างในอ่ะเป็นไส้แบบมะพร้าวคล้ายๆกับมะพร้าวกะทิอ่ะ
ตอนนี้น้องๆ
ใช่
ใช่ไหมคะใช่ไหม
กำลังวอร์ม
ใช่ครับเป็น
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไส้มะพร้าวเลยครับ ไม่ใช่มะพร้าวกะทินะครับเป็นมะพร้าวเนื้อมะพร้าวแท้ๆเลยครับ
ปกติแล้วนะคะตลาดปู่ย่าไนท์มาร์เก็ตของเรานะคะเปิดให้
อ๋อ
แต่เราเอามาปั่นเอาครับ
บริการตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มนะคะแล้วก็เปิด
ปั่นให้
นี่
ตั้งแต่
วิธีทำ
วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะคะก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะคะเผื่อท่านไหนนะคะ
เนี่ยดูเนื้อมะพร้าวทำ
ใช่ครับ
ที่เพิ่งเคยมาเดินตลาดปู่ย่าไนท์มาร์เก็ตของเรา
คล้ายๆแบบ เป็นมะพร้าวอ่อนเลยนะทุก
ใช่ครับ
ในช่วง
คนเป็นเนื้อ
เป็นมะพร้าว
เทศกาล
มะพร้าว
อ่อนครับ
ตรุษจีนนะคะ
น้ำหอมอ่อนอ่ะ
ใช่ครับผม
ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะตลาดปู่ย่าไนท์มาร์เก็ตของเรานะคะเปิดให้
แล้วพอมาปั่นนะมันก็จะเป็นเนื้อคล้ายๆกับมะพร้าว
ใช่เนื้อ
บริการนะ
กะทิ
โฟม
คะวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ตั้งแต่4
เนื้อโฟม
โมงเย็นจนถึง4 ทุ่มเลยนะคะทุกคนค่ะก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์เพจศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีของเราด้วยนะคะแล้วก็เพจของปู่ย่าไนท์มาร์เก็ตของเราด้วยนะคะเพราะว่าก็จะมีกิจกรรมดีๆนะคะ
ขนมไข่เต่าทอดสด
โพสต์นะคะให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการข้อมูลนะคะหรือว่า
โอ้เดี๋ยวนี้ทันสมัยมากนะคะ <laughs> นี่เลยร้านขนมไข่เต่าไงนะคะ
ประวัติความเป็นมานะคะของคนไทยเชื้อสายจีนนะคะในเพจ
ทอดสดๆหน้าร้านแบบนี้เลย
ปู่ย่าไนท์มาร์เก็ตของเราด้วยนะคะไว้กับ
ทุกคนคะ นี่เราไม่ต้องแบบว่าใช้แบบตะแกรงกดๆแล้วทันสมัยมากด้วย เป็นกระทะใหญ่แล้วแบบมีที่กดด้วย ทำดีอะ <laughs> สีสันน่าทานมากอันเนี้ยขนม
น้องเอ็มคะพอดีเราเพิ่งประกาศไปนะคะว่า
ไข่เต่าเนี่ยทานร้อนๆอร่อยมากแล้วแบบ เออ มีหลายรสนะ
ตอนนี้นะคะเราเพิ่งประกาศไปนะคะว่าให้ทุกท่านสำรวจของมีค่านะคะ
มีมันม่วงมันไข่แล้วก็ มันส้มนะ
ตอนนี้
ของมีค่านั้น
ของมีค่านั้นมาอยู่กับเราแล้วนะคะ
หรือว่าเราเดินไป
เรา ให้ท่านไหนนะคะรู้ว่าตัวเองทำของมีค่าหายนะค ให้มาแจ้งได้นะคะที่ ด้านหน้าศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน
แพนเค้กน่ารักรูป
แสดง
อะไรนะ รูปอะไรนะนึกไม่ออกหมาของชินจังใช่ไหม
หมาชินจังชิโร่
ชิโร่
ยังอีกไหม
<laughs> นี่เขาขายไม่แพงนะชิ้นละ10 บาทนะคะ อันนี้พิซซ่าทำสดเลยร้านพิซซ่า JK พิซซ่าทำสดหลังร้านแบบนี้เลยนะคะ มีหลายรส โอ้ตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้ว ข้างหลังก็คือเร่งทำอยู่นะคะ ขายไม่ทัน ชิ้นละ25 บาททุกชิ้น ชีสฟูๆเลยค่ะ25 บาทคุ้มมากยกถาด199 บาท ใครอยากสั่งไปงานหรือว่าวันเกิดวันเกิดไปเลี้ยง เด็กเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยสามารถโทรได้ตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะพิซซ่า JK ยกถาด199 บาท หนึ่งถาดสามารถเลือกได้2หน้ารวมได้นะคะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์คนยิ่งจะเยอะ
ดอกบัวนะคะทองม้วนสดค่ะ
ดีค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เราก็ใส่ชุดสีเทาด้วยนะคะแล้วก็ที่นี่น่า
ทองม้วนสดมะพร้าวอ่อน
ทองม้วนสดมะพร้าวอ่อน
จะเต็มไปด้วยผู้หญิง
ปกติพี่ขายที่ไหนนะคะอันนี้
อยู่ดีค่ะอยู่ดีซอย
อ๋ออยู่ด
เขาจะมีวันไหว้ด้วย
ี
จะมีทุกวัน
วันพรุ่งนี้จะไม่ใช่วันอาทิตย์
เคยขายถนนคนเดินไหมคะ
ถนนคนเดินไม่เคยไปค่ะ
แล้วก็
สีม่วงนี่คืออะไรคะ
นะคะอยากจะ
มันม่วงค่ะ
พี่ อ๋อเป็นแป้งมันม่วงนะทุกคนแล้วก็เป็นไส้มะพร้าวให้มะพร้าวเยอะนะขออนุญาตนะ
เดินเล่นในตลาดปู่ย่าไนท์มาร์เก็ตแล้วนะคะอยากเข้าไปกราบไหว้องค์เจ้าปู่
ใช่ค่ะ
คะ
เจ้าย่านะคะ
ถ่ายเลยค่ะ
เราก็ยังมีตักไข่มังกร
มะพร้าวขูดเอง
มะพร้าวขูดทำสดๆทุกวันเลยนอกจากเป็นทองม้วนสดขนมไทยหากินยากแล้วดีเลยทุกคนเป็นขนมใบบัวดอกบัวเนาะดอกบัวอันนี้คือหากินยากจริง
มีอะไรบ้างนะมีรถไฟฟ้าใช่ไหมที่น้องเนบอกแล้วก็มีอะไร
สวัสดีค่ะ
มีมอไซค์ใช่ไหมรางวัล
หากินยากจริงยากจริง
กระทะไฟฟ้าเป็นพัดลมนะคะทุกคนค่ะ
ข้าวห่อหมกทะเลนะคะเป็น รวมกับไข่ข้นเนาะ ตัวอะไรเอ่ย <laughs> ปลาเส้นปลาเส้นปลาเส้น ข้าวจี่เงินล้านนะคะจะข้าวจี่ร้อยล้าน เจ้าประจำ ถนนคนเดินนะคะขายศุกร์เสาร์นะวันนี้มาเปิดขายที่ ถนนอาหารตรุษจีนศาลเจ้าปู่ย่านะคะ ส้มคั้นสด โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราเดินมาจะสุดซอยแล้ว เป็นยังไงบ้างมีอะไรที่เตะตาแบบว่าเห็นแล้วโอ้โหอยากจะกินน้ำลายไหลบ้างไหมเออสามารถมาเลือกซื้อเลือกหาได้นะคะ งานมีตั้งแต่วันที่ 10 จนถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 ที่ศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีนะคะค่ะวันนี้ให้ดูบรรยากาศและก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายทอดมันย่าง ปกติเราจะเห็นแต่ทอดนะ อันนี้ถ้าเป็นย่างก็หอมดีนะคะทุกคนทานกับข้าวเหนียวร้อนๆได้ด้วยนะโอ้น่ากินน่ากิน ปกติเราก็จะเป็นแบบ นี่ไง ข้าวบุกงาเราหาเจอแล้ว ข้าวบุกงานี้เราไปเจอที่งาน งานฉลองเมืองอุดร นี่เขามาขายที่นี่แล้วข้าวบุกงา เดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้กลับไปให้ลูกๆนะคะ เพราะว่าเขาชอบมาก โอเค เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนสามารถมาได้นะคะศาลเจ้าปู่ย่าถึงวันที่ 16 กุมภานะ